ช่วงเวลายื่นภาษีประจำปีเงินได้บุคคลธรรมดามาถึงอีกแล้วค่ะสำหรับคนที่ยื่นอยู่แล้วเป็นประจำทุกปีก็อาจไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรมากนัก แต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่เพิ่งเข้าระบบภาษีปี 2567 เป็นปีแรก Money Trick กับอิงคชพันธ์จะพาไปเช็คลิสต์รายการลดหย่อนที่จำเป็น เพื่อที่วางแผนไว้ตั้งแต่วันนี้ เมื่อถึงเวลายื่นก็จะได้ไม่วุ่นวายค่ะ สำหรับรายการลดหย่อนภาษีค่ะ เราจะแบ่งเป็นกลุ่มๆแบบง่ายๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือค่าลดหย่อนส่วนตัวและคู่สมรสหรือว่าครอบครัวค่ะ สำหรับค่าลดหย่อนส่วนตัวทุกคนที่ต้องเสียภาษีจะได้รับการลดหย่อนอยู่แล้ว 60,000 บาท เป็นค่าลดหย่อนส่วนตัวส่วนคนที่แต่งงานและจดทะเบียนสมรส คู่สมรสที่ไม่ได้ทำงานหรือว่าว่างงาน ไม่มีรายได้จะได้รับการลดหย่อน 60,000 บาทค่ะ ขณะที่คนที่มีลูกหรือว่ามีบุตรจะได้รับการลดหย่อน 30,000 บาทต่อคนค่ะ ส่วนค่าคลอดบุตรตรงนี้ไม่เกิน 60,000 บาทตามที่จ่ายจริงค่ะ ต่อมาค่ะ ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ต้องเป็นพ่อแม่ที่อายุเกิน 60 ปี หรือว่า 60 ปีขึ้นไป และไม่มีรายได้ รวมถึงพ่อแม่ของคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้จะสามารถลดหย่อนได้คนละ 30,000 บาท ขณะที่ใครที่ดูแลผู้พิการหรือว่าทุพพลภาพ ตรงนี้จะได้ลดหย่อน 60,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็นกลุ่มของเงินออม เงินประกันและการลงทุน ตรงนี้เราจะแบ่งเป็นสเต็ปแบบนี้ค่ะ อันแรกก็คือประกันสังคม ประกันสังคมจะได้ลดหย่อนอยู่แล้วแน่นอน 9,000 บาท ต่อมาเป็นกลุ่มของกองทุน กองทุนจะประกอบไปด้วยกองทุน RMF SSF และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนกบข.สำหรับข้าราชการ ตรงนี้จะได้รับการลดหย่อน 30% ของรายได้ แต่ว่าไม่เกิน 500,000 บาท ถ้าเอาทุกๆกองทุนมารวมกันค่ะ ขณะที่กองทุนไทย ESG ปีนี้มาแรงมาก เขาให้กองทุนนี้สามารถลดหย่อนได้แบบเต็มๆกองทุนเดียวเลยค่ะ สูงสุด 300,000 บาท มาในกลุ่มของประกันค่ะ ประกันของพ่อแม่ได้ลดหย่อนแน่นอน 15,000 บาท มีประกันสังคมอย่างที่บอกไป 9,000 บาทนะคะ ในส่วนของประกันสุขภาพตรงนี้ได้ลดหย่อน 25,000 บาท และประกันชีวิตค่ะ ได้ลดหย่อน 100,000 บาทต่อมาค่ะ เป็นค่าลดหย่อนในกลุ่มของการบริจาค เวลาเราไปทำบุญ หรือว่าเราไปบริจาคให้กับการศึกษาตรงนี้สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ แต่จะแบ่งเป็น 3 แบบค่ะ การบริจาคแบบทั่วไปค่ะ สามารถลดหย่อนได้ตามจริง สูงสุดไม่เกิน 10% ของเงินที่ได้หลังจากหักค่าลดหย่อนแล้วค่ะขณะที่การบริจาคเพื่อสังคม ตรงนี้ลดหย่อนได้ 2 เท่าจากที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 10% เช่นเดียวกัน ขณะที่การบริจาคให้กับพรรคการเมืองได้ถึง 10,000 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นกลุ่มลดหย่อนที่เกิดจากนโยบายหรือว่ามาตรการของรัฐบาล อันดับแรกโครงการ Easy e-Receipt ปี 2567 สามารถยื่นลดหย่อนได้สูงสุด 50,000 บาท รวมถึงโครงการเที่ยวเมืองรองปี 2567 สามารถยื่นลดหย่อนได้ 15,000 บาท และต่อมาใครที่กำลังผ่อนบ้านอยู่ ดอกเบี้ยบ้านสามารถยื่นลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 บาทค่ะ ขณะที่เรื่องบ้านยังไม่จบนะคะ ใครที่สร้างบ้านปี 2567 ถึง 2568 สามารถยื่นลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 บาท โดยเขากำหนดเป็น 10,000 ต่อการสร้างบ้าน 1 ล้านบาทค่ะ และสำหรับปีภาษี 2567 รัฐบาลยังช่วยกลุ่มที่ประสบอุทกภัย หรือว่าถูกน้ำท่วมด้วยค่ะ ปีนี้ใครนำเงินไปซ่อมบ้าน สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 100,000 บาท ส่วนคนที่รถยนต์เสียหาย หรือว่ายานพาหนะเสียหายไปซ่อมรถ สามารถยื่นลดหย่อนได้ไม่เกิน 30,000 บาท แต่ว่าต้องมีการใช้จ่ายในช่วงวันที่ 1 สิงหาคม จนถึง 31 ธันวาคมค่ะ ซึ่งตรงนี้เองก็สามารถแจ้งกับกรมสรรพากรได้ รวมถึงต้องเป็นพื้นที่ที่กำหนดด้วยค่ะ มาดูในส่วนของรายได้ค่ะ รายได้ของคนที่จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ กรมสรรพากรมีการกำหนดไว้ว่า คนที่มีรายได้ต่อปีไม่ถึง 150,000 บาท จะได้รับการยกเว้นภาษี ส่วนคนที่จะเริ่มเสียภาษีหรือว่าเข้าระบบภาษี จะต้องมีรายได้ตั้งแต่ 151,000 บาท จนถึง 300,000 บาท จะเสียภาษีขั้นต้นก็คือ 5% ของรายได้ จากนั้นค่ะ อัตราการเสียภาษีจะเพิ่มขึ้นแบบขั้นบันไดทีละ 5% โดยสูงสุดจะอยู่ที่ 35% ของรายได้สำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปค่ะ การเสียภาษีหรือว่าการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่ต้องทำในทุกๆปีค่ะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วก็เตรียมตัวไปพร้อมๆกัน checklist รายการลดหย่อนว่าเราเข้าสิทธิ์รายการไหนบ้างนะคะ เตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่วุ่นวายเมื่อถึงเวลายื่นจริงๆ และที่สำคัญถ้าใครได้เงินภาษีคืนก็จะได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยค่ะ